สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า มื้อนี้รัตนากะสิกินกุ้งเด้อจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆ เนี่ยจ้ะ แคฟเตอร์เด้อจ้า สามีรัตนาซื้อมาให้เด้อจ้า ซื้อสองกล่องเลยจ้า ซื้อกับลูก เพิ่นไปซื้อกับลูกสาวจ้ะ เนี่ย ลูกสาวเอียดิจ้ะ สวัสดีค่ะ
Jag kommer bara ta skor imorgon.
เพิ่นกะสิมาเบิ่งกุ้งจ้ะ ลูกสาวจ้ะ
Mommy, känner vi att det är bra att du köper dem?
เออ ซื้อกุ้ง ซื้อซีบ ซื้อทอดตีดล่ะ นี่เฮาสิเฮ็ดหยังกินกันล่ะเจ้า จ้ะ ซื้อกุ้งค่ะ ตัวใหญ่ฮะ สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า นี่จ้า สามีรัตนากะย่างหมูเด้อจ้า นี่แล่นเล่นจ้ะ เบิ่งเชิ้ตรัตนาเด้อจ้ะ เบิ่งเชิ้ตเด้อจ้ะ ดูเชิ้ตค่ะ เชิ้ต เห็นแต่เสื้อสามีรัตนาเด้อจ้ะ เห็นแต่เชิ้ตเด้อจ้า ดูน่ากินบ่จ้า คุณแบแบเพิ่นฮ้องแบแบอยู่ หมูย่างก็เสร็จแล้วเด้อจ้า เสร็จแล้วค่ะ ตำบักหอยพร้อมแล้วจ้า ตำบักหอยก็มีเด้อจ้า รัตนาขาดบ่ได้ ตำบักหอยจ้า ตำหอยค่ะ ตำหน้าก็กินเนื้อย่างก่อนนะจ้า ค่อยสิกินกุ้ง แล้วหน้าขาดบ่ได้มีตำหอยค่ะ ตำบักหอยจ้า ตำหอยค่ะ หอยทะเลค่ะ ตำหอยค่ะ เนื้อย่างของเรา เนื้อย่างของเรา จ้า มาเด้อจ้า มากินกับรัตนาจ้า นี่จ้ะ เนื้อย่างค่ะ เนื้อย่างจ้า นั่นนะจ้ะ มากินเด้อ อร่อยจ้า แซ่บแซ่บ มีตำบักหอยจ้ะ ตำบักหอยก็มี ตำหอยค่ะ ตำหอย ตำหอยก็มีจ้ะ เขาไม่เห็นหรอกลูก เห็นแต่แม่ แซ่บ ไม่เห็น ไม่เห็น ขอโทษขออภัยจ้ะ ใส่มือ ไม่เห็นลูก เห็นแต่แม่หมอ เนาะ เห็นแต่แม่ เนื้อย่าง
Åh.
หมูย่างจ้า
Man fick näsan inne mellan skinkorna.
แบแบอยู่จ้ะ แบแบ กินอะไรเนาะเพิ่นว่า มาจ้ะ กิน
Men varför jag inte kartorna på min mamma?
อีหลาคือใส่กระดาษละลูก
Det här har jag.
เอากระดาษละลูกฮะหอยจ้ะหอยลูกใหญ่ๆกินผักน้ำกินลูกกินลูกๆชอบนะชอบกิน
เอ้ย
แดดออกแล้วฝนตกอะแดดออก แดดออกอะกินมะเขือเทศวะนี่มะเขือเลนอ้าวลูกไงไงบักหอยขายดี <laughs> ได้หมดเลยจ้าเราจะน่าจะทายให้มึง <laughs> เดี๋ยวมันสิโดนลูกสาว ลูกสาวเพิ่นบ่ชอบ ใส่มือจ้ะถ้าว่าเผลอๆนี่โอเคอยู่ถ้าว่าจ้องเข้าไปบ่ได้จ้ะจ้ะเนื้อย่างพอดีย่างนุ่มพอดี
Eller du har en kniv. Kan inte du dela på en köttbit där?
Varför jag?
Du är bäst. Eller Alex, ta och dela på den.
อยู่กะแตงกวา
Jag tänker fortfarande på det pappa sa.
Den kan jag ha på nästa avslutningsfest.
Nej.
I Sverige.
เอาดีบ่จ้าเนาะ
Sista etappen.
เหนียวจักหน่อย
Vi får se om vi får spela.
หอยขายดีจ้ะหอยขายดี เนี่ยผักอันนี้ก็กินได้หรอก
Eller vi kanske ska ta
มาหอยขายดีจ้ะ
någon gissningslek. Vilken person har jag? Tänker jag.
หอยขายดี
Ja! Yes! <laughs> Very good.
หอยขายดีจ้ะ
Very good. Yes!
มาจ้ะกินต่อ
Nej, kan inte du?
Jag har redan.
Här lite soppa.
Så.
ลูกสาวกินอิ่มแล้ว
Jag vill att man ska skala det så skickar man ner köttet i stark sås.
Jag får ta min kött. Jo, jag kan få
กินบักหอย กินบักหอยจ้ะ
Det.
กินหอย กินหอย
Mamma, kan du ha min kött?
Åh, fy fan vad törstig jag är.
โอเค
Fan, har du 20 spänn fan till mig?
Jag vill ha min. I need to go now.
Ja, det är 20. Fick han 20. Så drack han upp. Åh, fy fan vad gott. <laughs> Det var hela grejen. Men det var en sån där. Han blev så lycklig. Han gick bara fram och frågade efter 20 kronor. Han vill ha en dricka. Så bara halsade han.
Ja, det är nästan kul.
Varför lägger du?
เสเร่งเลยลูก เก่ง
Så ska det bli rent.
สาวเรียนดีจ้ะ มาโดน
Och lite jag kan. Ja, jag kan alltså.
หอยขายดี ตำบักหอยขายดีว่ะ
Okej, jag ska backflippa.
Bara fläsk. Flesh, flesh. Kolla. Mjuk.
Det blir lite
Det här är min gamla.
Torrt om det är utan ben. Det är inget fläsk i den.
หมูกระดูก
Jag skakar.
Yes.
Ja.
ลูกสาวกินอิ่มแล้วจ้ะ สาวอิ่มละ
Jag tänkte att jag skakar
Okej. Mamma, เรียน
เรียน อ๋อ เก่ง เรียนเลย
Skolan har ju en sån här saltburk
เรียนมึงอะ
Man kan skruva ut locket.
เผ็ดเผ็ด
Ja, ja, ja.
Jag orkar inte äta.
Vi gjorde det en gång.
หอยจ้ะ หอย
Så sa vi om vi vill ha
Får jag hälla in på din tallrik?
salt. Han tog den och sen sa han så här, jag kan dricka saltet.
Nej, för jag orkar
Nu är det så här. Sen locket och massa salt i mina mun.
เอาไว้นั่นแหละลูก
Det var jag och någon annan av mina vänner.
Vem har mitt glas? Jo, ingen.
Själv.
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Rattana JanssonSweden ด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ
Ja. Själv.